สวัสดีครับทีม EV Road Trip ครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็กำลังอยู่ระหว่างทางนะฮะอยู่ระหว่างการเดินทางไปยังศูนย์ Tesla นะฮะ Tesla Service Center ที่รามคำแหงนะฮะก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีนัด ในการ Test Drive นะฮะสำหรับตัวรถ Tesla New Model Y เนี่ยหรือว่าตัว Model Y Juniper นั่นเองนะฮะซึ่งก็มันมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็สามารถนัดในการ Test Drive กันได้แล้วนะซึ่งตอนนี้มันมีอยู่ 2 ที่นะที่จะให้เราไป Test Drive นั่นก็คือที่รามคำแหงกับอีกที่หนึ่งก็คือที่พารากอนนะฮะซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปดูรถที่โชว์รูมได้ หรือว่าลองแบบติดต่อไปยังแบบ TA พวก Tesla Advisor อะไรตรงนี้เนี่ยก็สามารถนัดกันเข้าไปลองก็ได้ หรือว่า จริงๆเขาก็สามารถ contact เข้าไปยังเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะฮะในการที่จะแบบกรอกลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาอะไรตรงนี้นะครับแต่ยังไงเนี่ยของเรามีนัดไว้แล้วประมาณบ่ายโมงนะซึ่งก็อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราจะไปถึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวรถ Tesla Model Y Juniper เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของการใช้งานอะไรเงี้ยคือผมใช้ Tesla อยู่แล้วใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นโมเดล 3 แต่ว่าโอเคมันก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะว่าการใช้งานก็คงไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า แตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะสัมผัสเลยจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของช่วงล่างนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่า เขาทำช่วงล่างนะปรับปรุงระบบช่วงล่างนะมาให้ดีขึ้นนะครับคือนุ่มกว่าเดิมถึง 50% เลยโอ้โหพอฟังอย่างนี้แล้วปุ๊บเฮ้ยอยากลองนะว่าโช้คเดิมๆที่มันแบบเซ็ตมาให้จากโรงงานเนี่ยมันจะเอาอยู่หรือเปล่าเพราะว่าในรุ่นที่ผ่านมานะที่เขาเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่า โช้คมันไม่จบนะฮะก็ต้องแบบไปหาเปลี่ยนกันในอู่นอกอะไรตรงนี้นะแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยลองแล้วมันจบเลยนะเฮ้ยมันก็ดูน่าสนใจนะก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามกันไปดูนะครับ ก็ตอนนี้นะเราก็ถึงหน้าโชว์รูมเรียบร้อยแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเข้าไปติดต่อกับทาง TA ก่อนแล้วกันนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในโชว์รูมนะฮะก็ทาง Tesla ก็มีการจัดวาง layout ใหม่นะฮะแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือเจ้ารถ Model Y 2 ตัวนี้นะฮะเป็น Model Y รุ่น Rear Wheel Drive แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็นตัวรุ่น Long Range นะฮะ และหลังจากที่เราไปเจอ TA มาแล้วนะฮะเขาก็จะทำการขอใบขับขี่ถ่ายรูปเอาไว้ แล้วก็ทำเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะพาเราไปยังรถที่ใช้ทดสอบนะฮะ แล้วก็หลังจากที่ TA เนี่ยทำการแนะนำการใช้งานรถในเบื้องต้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะขับออกไปทดสอบกันนะฮะโดยก็ขับไปตาม route ของทางที่ Tesla วางไว้ให้นะก็คือวนรอบหนึ่งนะฮะไปผ่านแยกนิด้าแล้วก็กลับมาที่ทางศูนย์ Tesla รามคำแหงตรงนี้นะฮะและอันนี้ผมก็เก็บบรรยากาศคร่าวๆสำหรับการทดสอบตรงนี้มาดูนะยังไงลองไปติดตามดูกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับการทดสอบ Model Y ตัว Juniper หรือว่า New Model Y เนี่ยก็ได้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่รถของเรานะฮะ เพราะว่าคิวเขาเยอะมากนะฮะ คิวแบบคน test เนี่ย test กันได้แค่แบบ 20 นาที 30 นาทีเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็ต้องให้ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยได้ทำการ test drive กันต่อนะฮะ เราก็เลยกลับมาอยู่ที่รถของเรานะฮะ ก็มาสรุปภาพรวมกันดีกว่านะฮะว่าสำหรับการทดสอบมาเป็นยังไงบ้างนะฮะ ประทับใจอย่างไรบ้างนะฮะ ก็สำหรับส่วนตัวเลยเนี่ย เอาที่เรื่องแรกกันก่อนละกันนะฮะสำหรับส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจในเรื่องของ interior นะฮะ interior ด้านในเนี่ยก็คือมันเหมือนกับเป็นการยกตัวโมเดล 3 มาทั้งหมดแหละโมเดล 3 ตัว Highland นะฮะแล้วก็เหมือนขยายให้มันแบบใหญ่ขึ้นนะฮะก็ทั้งแบบคอนโซลทั้งด้านหน้านะฮะคอนโซลกลางเรื่องของไฟ ambient light อะไรทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเลยนะฮะตัวพวงมาลัยด้วยนะครับรวมทั้งเบาะนะฮะก็มีเรื่องของเป่าลมเย็นอุ่นร้อนอะไรตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามานะก็ถือว่าเป็น interior ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็อันนี้ก็ดีงามตามท้องเรื่องอยู่แล้วนะฮะไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่ามันดูแย่นะฮะสำหรับภายใน แล้วก็ในส่วนถัดมาที่ชอบนะฮะก็คือเรื่องของ ความนุ่มนวลนะก็ต้องบอกเลยนะว่าตัว Model Y ตัวนี้มีความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นอย่างมากนะฮะแบบบอกเลยว่าชัดเจนมากๆนะฮะเพราะว่าอย่างที่เขาเคลมมาเลยว่าเขามีการแบบเปลี่ยนตัวช็อคอัพนะฮะทั้งเรื่องของสปริงแล้วก็ตัว damper นะเป็นอะไรนะ frequency อะไรสักอย่างนะ FSD นะที่เขาเรียกกันนะก็อันนี้ก็คือเป็น ตัวที่ทำให้การขับขี่นะมีความนุ่มนวลขึ้น ก็อย่างที่เขาเคลมเลยนะว่านุ่มนวลขึ้นประมาณ 50% ซึ่งก็แบบสัมผัสได้ชัดเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบความนุ่มนวลเนี่ยก็น่าจะค่อนข้าง happy เลยนะสำหรับตัวโช้คอันนี้นะฮะแต่ว่า ข้อเสียของมันก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะเนื่องจากว่ามันมีความนุ่มมากนะแล้วก็รถเนี่ยเป็นทรง SUV ยกสูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเจอนั่นก็คือเรื่องของอาการโยนนะฮะสำหรับตัวโช้ค Model Y ตัวใหม่ตัวนี้ก็รู้สึกว่ายังมีอาการโยนซ้ายขวาอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะอาจจะโยนมากกว่าตัวเดิมด้วยซ้ำไปนะ เนื่องจากว่ามันนุ่มนวลมากขึ้นนะคือตัวเก่าเนี่ยมันแข็งนะก็ทำให้แบบการโยนมันอาจจะดูน้อยกว่าแต่ตัวนี้ก็โยนค่อนข้างแบบเยอะกว่าเดิมก็แล้วก็การเข้าโค้งเนี่ยก็ดูเหมือนจะค่อนข้างวิววิวสักนิดนึงนะถ้าเข้าโค้งแรงๆอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า เอาจริงๆถ้าการขับขี่แบบทั่วไปเนี่ยคือขับแบบสไตล์บ้านๆเนี่ย รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะฮะก็คือแบบขับเรื่อยๆในเมืองชิลๆนะความเร็วแบบประมาณ100ไม่ได้ขับเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนซื้อ SUV ก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความนุ่มนวลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะก็ดังนั้นน่าคิดว่าถึงแม้มันจะมีอาการโยนนะแต่ว่าก็เหมือนกับโช้คทั่วไปแหละโช้คทั่วไปของรถยี่ห้ออื่นๆนะคือ ในแบบ standard คือไม่ใช่แบบรถเกรดพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลักษณะประมาณนี้นะคือให้ความนุ่มแต่ก็มีความโยนอยู่บ้างนะฮะคือมันไม่ได้โยนจนแบบรู้สึกถึงความเวียนหัวอะไรอย่างนี้นะฮะก็แบบก็โยนเป็นตามธรรมดาของโช้คทั่วไปอยู่แล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ในเรื่องอื่นๆที่เขามีการปรับปรุงขึ้นมาเนี่ยก็ อย่างแรกที่ชัดเจนเลยนะเรื่องของการขับขี่นั้นนั่นก็คือเขามีโหมดในการปรับ regen ได้แล้วคือไอการปรับ regen เนี่ยมันมีมาในช่วงเป็นรุ่น Legacy นะก็คือ Model 3 Legacy Model Y Legacy อะไรตรงเนี้ยแต่พอปรับมาเป็นตัว Model 3 Highland นะโฉมปัจจุบันเนี่ยเขาปรับเรื่องของ Regen เอาออกไปนะดังนั้นเนี่ยก็คือในระบบการหน่วงเนี่ยมันก็ไม่สามารถปรับความหนักในการหน่วงได้ปัญหาที่พบเจอสำหรับคนที่ใช้ตัว Model 3 Highland เนี่ยที่จะเจอกันนั่นก็คือเรื่องของแบบอาการกระชากนะฮะเพราะว่าคนที่แบบมาขับใหม่ๆเพิ่งหัดใช้ One Pedal อะไรอย่างเงี้ยพอปล่อยคันเร่งปุ๊บเนี่ยมันหัวมัน บุบมาอย่างนี้นะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไม่โอเคนะสำหรับตัว Model 3 Highland นะฮะคือคนขับขี่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ว่าคนที่นั่งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่า ค่อนข้างเวียนหัวนะโดยเฉพาะคนที่นั่งข้างหลังนะดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าทาง Tesla ก็รู้นะก็ทำการปรับแก้ตรงจุดนี้เข้ามานะให้สามารถปรับความหน่วงลดลงได้นะซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้รถเนี่ยมันไหลคล้ายๆกับเป็นรถยนต์สันดาปได้ตรงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการแก้ที่ค่อนข้างตรงจุดอยู่เหมือนกันนะสำหรับ การอัปเดตในครั้งนี้นะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ แอร์นะครับซึ่งแอร์เองเนี่ยก็ มีการเพิ่มฟีเจอร์อีกอันนึงเข้ามานั่นก็คือการปรับให้มันส่ายได้ เป็นครั้งแรกเลยสำหรับตัว Tesla นะฮะซึ่งมีเฉพาะตัว New Model Y นะแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะเพราะว่าถ้าจะพูดไปเนี่ยรถจีนน่ะทำได้มานานแล้วนะฮะพวกแบบ BYD พวก Deepal อะไรพวกเนี้ยทำได้หมดเลยนะฮะ ก็การที่ปรับมาตรงนี้ก็เชื่อว่าเขาก็คงเห็นแล้วนะว่าก็จะมีลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ชอบฟีเจอร์อะไรตรงนี้ก็ปรับเพิ่มเข้ามาซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็ปรับแก้ไขในตัวซอฟต์แวร์อะไรตรงนี้มันก็สามารถทำให้ใช้ฟีเจอร์ตรงนี้เข้ามาได้นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะก็คือเรื่องของโหมด Keep โหมด Dog Mode หรือว่า Camp Mode รวมทั้งที่มีแผ่นฟิลเตอร์ HEPA นะที่สามารถใช้แบบโหมด Bio Weapon Defense ได้นะซึ่งตรงนี้ก็ standard สำหรับตัว Model Y อยู่แล้วนะรุ่นนี้ก็ใส่เข้ามาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับมาที่เรื่องของภายในนะตัวห้องโดยสารเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็ทำมาดีขึ้นนะเก็บเสียงดีขึ้นนะโดยเฉพาะการใช้คือเขาเรียกว่าใช้เป็นอะไรอะเป็นกระจกอะคูสติกนะรอบคันหมดเลยนะคือปกติเนี่ยมันจะมีแค่ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตรง ด้านซ้ายขวาของผู้โดยสารตอนหน้านะแต่ตอนนี้เขาว่าใส่ผู้โดยสารตอนหลังเข้าไปด้วยนะก็ทำให้มันเก็บเสียงเงียบได้ทั้งคันนะรวมทั้งก็ใช้เป็นแบบการบุ วัสดุนะฮะไอตัววัสดุเนี่ยก็คือบุนุ่มหมดเลยนะก็คือทุกชิ้นเป็นนุ่มนะอย่างถ้าเป็นรุ่นเดิมรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่นุ่มบางส่วนที่เป็นแข็งแต่ว่าอันเนี้ยก็คือปรับ มานุ่มทั้งหมดเลยนะฮะทำให้เหมือนกันดูดซับเสียงเนี่ยมันก็ทำได้ดีขึ้นนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีการนำไฟเลี้ยวกลับมานะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบ feedback จากลูกค้าแหละนะ จากการที่ใช้ไฟเลี้ยวบนพวงมาลัยในรุ่นโมเดล 3 Highland เนี่ยไม่สะดวกเท่าไหร่นะ เขาก็เลยเอากลับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีการเพิ่มฟีเจอร์ในการแบบพับเบาะหลังนะด้วยระบบไฟฟ้านะสามารถควบคุมได้จากหน้าจอเลย ซึ่งสามารถปรับเบาะลงได้ทั้งสองฝั่งนะนอกจากที่ปรับลงแล้วก็ยังสามารถปรับขึ้นได้ด้วยนะฮะรวมทั้ง นอกจากที่ปรับในหน้าจอแล้วเนี่ยก็สามารถปรับที่ตัวเบาะหรือว่าด้านท้ายรถได้ด้วยเช่นกันนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มกล้องหน้ารถเข้ามานะฮะมันจะอยู่ตรงแถวๆแบบช่วงที่แบบเป็น part กันชนหน้านะที่เป็นช่องให้ลมเข้านะตรงนี้เพิ่มกล้องเข้ามานะเราก็สามารถกดดูได้จากหน้าจออยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งอันเนี้ยข้อดีของมันก็คือมันทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้าได้นะฮะแบบบางทีเราขับรถเอาหน้าเข้าอย่างเงี้ยก็กะระยะไม่ถูกไม่รู้ว่าจะมันจะชนหรือยังนะเราเปิดกล้องได้นะซึ่งกล้องตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเห็นสิ่งกีดขวางข้างหน้านะเวลาจอดเอาหน้าเข้าเราก็ไม่ได้ไปชนกับสิ่งของที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของการกินไฟก็รู้สึก ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะฮะก็สำหรับตัวโมเดล Y ครั้งนี้ผมขับไปประมาณ 11 กิโลเมตรนะมันก็กินไฟอยู่ประมาณสัก 145-146 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร ซึ่งก็ ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมาตรฐานอยู่สำหรับตัวโมเดล Y เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะแต่ก็จริงๆอาจจะต้องไปลองอีกทีว่าถ้าขับทางไกลเนี่ยคืออาจจะได้อัตราการกินไฟที่ต่ำกว่านี้นะฮะก็คือทาง Tesla เนี่ยเขามีการเคลมว่าเหมือนกับใช้การออกแบบใหม่นะที่ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ดีขึ้นนะฮะประหยัดไฟมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวคงต้องไปลองอีกทีนะฮะโอกาสในการลองไปขับทางไกลนะเพราะว่าผมก็เคยลองมาแล้วทั้งสับรุ่นเดิมทั้งโมเดล 3 ทั้งโมเดล 3 Highland อะไรเงี้ยลองมาหมดแล้วเดี๋ยวลองดูตัวนี้อีกทีแล้วกันว่าถ้าขับไกลแล้วเนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางไกลเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ตรงนี้ก็คงเป็นภาพรวมประมาณนี้แหละนะเพราะว่ามีเวลาสั้นๆในการที่แบบได้มา test drive นะฮะก็ยังไงซะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวสำหรับสิ่งที่ผมรู้สึกในการแบบขับขี่มานะก็อย่างที่บอกไปนะว่ารถนุ่มนวลค่อนข้างเยอะเลย interior อะไรทุกอย่างสวยงามก็เป็นรถ SUV ที่ดีคันหนึ่งเลยแต่ว่านี้ก็คงเป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะฮะถ้ายังไงเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อผมนะฮะทุกคนสามารถมาทดลองได้ด้วยตัวเองนะฮะก็มาที่ศูนย์เทสลารามคำแหงนะฮะหรือว่าไปที่พารากอนก็ได้นะฮะติดต่อเข้ามาติดต่อผ่าน TA ติดต่อผ่านเว็บไซต์หรือว่าแบบลองยังไงก็ได้เนี่ยลองดูนะในการติดต่อเข้ามา test ได้แล้วก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะสัมผัสด้วยตัวเองนะพิสูจน์ด้วยตัวเองนะจะเป็นข้อมูลที่ให้คำตอบเราได้ดีที่สุดนะครับ ก็สำหรับภาพรวมวันนี้คงมีเพียงประมาณนี้นะฮะก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะฮะก็เจอกันครับ